แล้วก็ได้มาแล้วนะครับ Note 20 Ultra 5G สวัสดีครับ วันนี้นะครับมารับเครื่อง Note 20 Ultra 5G นะครับ ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ ร้าน TG Phone นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวให้พนักงานนะครับ น้องพนักงานแกะกล่องให้ดูครับว่าตัวเครื่องข้างในเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคมาแล้ว เยี่ยมมากเลย กล่องภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ มีที่ชาร์จให้นะครับ เป็น Type C เป็นสายชาร์จ อันนี้เป็น หูฟังนะครับของ AKG นะครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ นะครับ ผม ได้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะครับ จาก Note 5 เป็น Note 20 นะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนใจไปค่ายอื่นเลย แล้วก็ไม่ใช่ รุ่นอื่นเลยนอกจาก Note เพราะว่าติดใจ Note มาตั้งแต่ Note 3 แล้วนะครับ ผมใช้ Note มาเนี่ยรุ่นที่ 3 นะครับ มี Note 3 Note 5 แล้วก็ Note 20 ล่าสุดนะครับ เพราะว่าใช้จน พังนะครับ ก็ไม่เชิงพังมากนะครับ ก็แบบใช้งานลำบากครับ ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ติดใจอะไรในโน้ตนะครับ ผมคิดว่าตัวจุดขายเลยก็คือตัว S Pen นะครับ S Pen เนี่ยก็คือมันเสมือนนิ้วที่ 11 นะครับ มันสั่งการ แบบ อะไรได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นขีดเป็นเขียนเป็นอะไรเลคเชอร์ต่างๆ หรือว่าเราจะตัดคลิปเราจะ crop รูปอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบเวลามือเราเนี่ยครับ มือเรามันก็ ใหญ่กว่าปลายปากกานิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวช่วยเนี่ยเวลาเราจะ crop หรือว่าเราจะตัดคลิปหรือว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย มันสะดวกสบายมาก แล้วก็ ตัวฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ของตัว S20 ตัวนี้ผมจะยังไม่เล่าถึงนะครับ เพราะว่าคงมีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านนะครับ ได้รีวิวไว้มากมายนะครับ ก็คือ ตอนนี้กระแสก็เริ่มซาแล้วครับ เพราะว่าซื้อตอนนี้แอบซื้อตอนนี้คือมันได้แอบได้ราคาถูกครับ ราคามันถูก แล้วก็ลดเมื่อวานนี้ผมไปซื้อเนี่ยก็ลดเกือบหมื่นนะครับ ก็ ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยลดนะครับจะช่วงเนี้ยซื้อช่วงที่เขาลดกันนะครับ เราก็ได้ใช้เหมือนเดิม แต่เราอาจจะได้ใช้ช้ากว่าเพื่อนนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ผมก็ได้ไปศึกษามาบ้างพอสมควร เดี๋ยวเป็นยังไงนั้นนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังในภายหลังเดี๋ยวขออนุญาตไปใช้ก่อนว่ามันเป็นยังไงมันดีจริงอย่างที่เขารีวิวไหมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปนะครับ รีวิวการใช้งานของ Note 20 Ultra 5G ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนตัว Note 5 ตัวนี้นะครับ ผมก็จะ เอาไปให้คุณแม่ใช้ดีกว่านะครับ เพราะมันก็ยังสามารถใช้งานได้บ้างอยู่นะครับ เพราะส่วน S Pen ตัวนี้ของผมมันชำรุดนะครับ มันพังแล้วก็หน้าจอมัน ไม่ค่อยจะสัมผัสเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วก็แบตก็เริ่มเสื่อมมากแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้มาเล่าถึงว่าทำไมนะครับถึงไม่ยอมนะครับไปค่ายอื่นเลย ไม่ยอมใช้มือถือยี่ห้ออื่นเลยครับติดใจแต่โน้ตอย่างเดียวนะครับ ก็มันตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตผมมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ การใช้ Note 20 Ultra 5G จากผู้ใช้งานจริงนะครับว่า เป็นยังไงดีจริงหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ